สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คลิปนี้มาดึกครับ 29 เมษายน 2567 วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2567 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้ขึ้นข่าวทาง Facebook แล้วนะครับ แจ้งไทม์ไลน์การทำงานตั้งแต่อสม.ส่งรายงานอสม.1 จนถึงวันโอนค่าบริการ ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะโอนวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นี้ แล้วก็เมื่อดูตามไทม์ไลน์ต่างๆ แล้วนะครับ ก็วันที่ 15 พฤษภาคมเนี่ยจะได้รับการโอนอสม.จะได้รับการโอนค่าบริการของเดือนเมษายน 2567 2,000 บาท นี่ยอดที่ 1 ส่วนยอดที่ 2 จะเป็นการโอนตกเบิกตั้งแต่ตุลา 66 ถึงมีนาคม 67 6 เดือนอีก 6,000 ก็จะได้เป็น 8,000 ก็มีหลายคนสนใจว่า เอ๊ะ ทำไมจึงไม่ได้ 9,000 สาเหตุที่ไม่ได้ 9,000 เราก็เลยมาอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ ก็ต้องมาดู ตารางครับ วันเดือนปีที่จ่ายเงิน แล้วก็เป็นค่าป่วยการของเดือนไหน รับไปแล้วเท่าไหร่ในเดือนนั้น แล้วก็ยังไม่ได้รับเท่าไหร่ในเดือนนั้น แล้วก็รวมยังไม่ได้รับ รวบยอดว่า หลายเดือนไปมันจะเป็นเท่าไหร่ ก็วันที่ 15 พฤศจิกายน 67 นี่จ่ายค่าป่วยการครั้งที่ 1 นะครับ แต่ว่าวันที่ 15 พฤศจิกายนนี่จ่ายค่าป่วยการครั้งที่ 1 นี่ไม่ใช่ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นค่าบริการของเดือนตุลา66 ก็พี่น้องก็รับไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนนี่ 1,000 ทีนี้เขาจะจ่ายค่าบริการตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปนี่ 2,000 ค่าบริการของเดือนตุลาเมื่อรับวันที่ 15 พฤศจิกาจึงยังไม่ได้รับอยู่ 1,000 นะครับ ทีนี้รวมยังไม่ได้รับ ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเนี่ยรวมยังไม่ได้รับอยู่ 1,000 นี่แหละส่วน 1,000 นี่แหละรอตกเบิกนะครับ ต่อไปก็เป็นการจ่ายค่าบริการเดือนที่ 2 นะครับ เดือนที่2เนี่ยเขาจ่ายในเดือนธันวาคมนะครับ เดือนที่ 2 จ่ายจากวันที่ 15 ธันวาคม 66 ก็เป็นค่าบริการของเดือนพฤศจิกายน 66 นะครับ ก็ เดือนนี้ก็รับไปอีก 1,000 ส่วนที่ยังไม่ได้รับของเดือนพฤศจิกายนนี่ ก็ยังไม่ได้รับอยู่ 1,000 ในวันที่ 15 ธันวาคมนี่ ทีนี้ถ้ารวมที่ยังไม่ได้รับก็จะกลายเป็น 2 เดือนก็คือ 2,000 2,000 นี่แหละรอตกเบิกครับ 2,000 ในส่วนนี้เรารอตกเบิก ต่อมาครับ วันที่ 15 มกราคม 67 ครับ เป็นการ จ่ายค่าบริการครั้งที่ 3 แต่ว่าเป็นค่าบริการของเดือนธันวานะครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนธันวาคม66นะครับ ก็วันที่15มกราคมเนี่ยจ่ายเป็นครั้งที่3ก็รับไป 1,000 ส่วนที่ยังไม่ได้รับของเดือนธันวานะครับ ของเดือนธันวาเนี่ยยังไม่ได้รับ 1,000 ทีนี้รวมส่วนที่ยังไม่ได้รับก็ของเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนรวมกันส่วนที่ยังไม่ได้รับก็เป็น 3,000 3,000 นี่แหละรอตกเบิกครับ ต่อไปครับ15กุมภาจ่าย ค่าป่วยการเป็นครั้งที่4 15กุมภา67นะครับแต่ว่าครั้งที่4นี่ ไม่ใช่ค่าป่วยการของเดือนกุมภาเป็นค่าป่วยการของเดือนมกราคม67นะครับ ค่าป่วยการของเดือนมกราคม67ก็วันที่15กุมภาเนี่ยก็รับไป 1,000 ทีนี้ส่วนที่ยังไม่ได้ของเดือนมกราคม67นี่ก็ 1,000 ทีนี้ถ้ารวมทั้ง4เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรารวมส่วนที่ยังไม่ได้รับก็จะกลายเป็น 4,000 4,000 นี่แหละรอตกเบิกย้อนหลังนะครับ ต่อไปครับ วันที่15มีนา พี่น้องอสมก็ได้รับค่าบริการอีก รับเป็นเดือนที่5แต่เดือนที่5เนี่ยเป็นค่าบริการของเดือนกุมภานะครับ ค่าบริการของเดือนกุมภา67รับวันที่15มีนาคม67นะครับ ก็รับค่าบริการของเดือนกุมภาไป 1,000 ส่วนค่าบริการของเดือนกุมภา ที่รัฐบาลค้างอยู่ก็ค้าง 1,000 แต่ว่าถ้ารวมที่ยังไม่ได้รับก็รวมตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ย รัฐบาลก็ค้างพี่น้องอยู่5เดือนก็เป็น 5,000 นะครับไอ้ 5,000 นี่แหละรอตกเบิกนะครับรอตกเบิก ต่อไปครับเดือนที่ผ่านมา ก็คือวันที่11เมษายน67นะครับ อันนี้ก็จ่ายค่าบริการของเดือนมีนาคม67ไป นะครับ มีนาคม67จ่ายวันที่11เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็พี่น้องรับไป 1,000 ทีนี้ค่าบริการของเดือนมีนาที่จ่ายวันที่11เมษายนนี่รัฐบาลก็ค้างท่านอยู่ 1,000 ยังไม่ได้รับอยู่ 1,000 แต่ว่าถ้ารวมตั้งแต่ตุลามาที่ยังไม่ได้รับนับจนถึง11เมษาก็ตุลา 1,000 พฤศจิกา 1,000 ธันวา 1,000 มกรา 1,000 กุมภา 1,000 มีนา 1,000 ก็เหลือยังไม่ได้รับอยู่ทั้งสิ้น 6,000 นะครับ 6,000 นะครับ ทีนี้ต่อไปเขาจะจ่ายค่าป่วยการ ของเดือนเมษา วันที่15พฤษภาคมนี่ครับ นี่แหละที่กรมบัญชีกลางที่กรมสบสขึ้นข่าววันนี้แหละขึ้นข่าววันที่29เมษายนบอกว่า15พฤษภาคมเนี่ยเขาจะจ่ายค่าบริการของเดือนเมษาเห็นไหมครับ เมษายน 67 ครับซึ่งเมษายน 67 นี่ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจ่าย 2,000 ไปเลย เพราะว่าอัตราใหม่ ทีนี้ส่วนที่ยังไม่ได้รับของเดือนเมษานี่สมมติว่าวันที่15พฤษภานี่ จ่าย 2,000 ส่วนที่ยังไม่ได้รับก็ไม่มีเพราะ จ่ายเต็มไงเขาวันที่15พฤษภาคมเขาจ่ายเต็ม 2,000 เพราะฉะนั้นส่วนที่ตกเบิก ที่ยังไม่ได้รับ เขาก็จะจ่าย 6,000 ด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในวันที่15พฤษภาคมนี่ ซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนเมษายนนี่พี่น้องก็จึงจะได้รับนี่เห็นไหมครับ15พฤษภาคมนี่ก็จะรับค่าบริการของเดือนเมษายนนี่ รับ 2,000 ครับ ทีนี้ส่วนตกเบิกที่ยังไม่รับก็ 6,000 เพราะฉะนั้นเงินที่จะได้รับ2ส่วนรวมกันก็คือ วันที่15พฤษภาคมค่าบริการของเดือนเมษาก็รับ 2,000 ไปเต็มๆเลยนี่ แล้วก็ส่วนที่ยังไม่ได้รับตั้งแต่ตุลา66ถึงมีนาคม67นี่ 6,000 อีกก็รับไปเต็มๆรวม พี่น้องอสมจึงได้ในวันที่15พฤษภาคม 8,000 ไม่ใช่ 9,000 ก็ตามที่อธิบายมานี้ครับ ก็หวังว่าพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านเมื่อฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ จึงจะเข้าใจนะครับ คงจะเข้าใจนะครับว่าทำไมจึงไม่ได้ 9,000 ได้ 8,000 ครับสวัสดีครับ